See, I'm highly on edge and I'm growing up slow. Ain't got no pizzazz, ain't got no place to go. Just a bunch of dumb asses wanna see how I blow my stuff, saying it's not enough, no.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Club Love ค่ะ
อยู่กับพี่อ้วนรีเทิร์นนะคะ กับเรื่องราวของความรักเซ็กและสุขภาพแบบตรงไปตรงมานะคะ ตามสไตล์อ้วนรีเทิร์นค่ะ
ค่ะกับโอนาธิฐานนะคะ แล้วก็ช่องสถานีแห่งนี้ค่ะ สถานีแบ่งปัน ช่องแชร์ทีวีของเรา
เนาะนั่งดีกว่านอน
เชิญนอน นอนจัดเลยค่ะ
<laughs> กำลังจะบอกนั่งกลายเป็นนอน
กำลังคิดเรื่องนอนอยู่ใช่ไหม กำลังคิดว่าไง พรุ่งนี้จะได้นอนตื่นสายหน่อยอย่างนี้เหรอ
กำลังพูดว่าพรุ่งนี้จะตื่นสายหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้งานหนักมากแล้วก็
ค่ะ
ทุกๆวันศุกร์จะหมดแรง
หมดพลังเนาะ
ไม่รู้เป็นไรนะช่วงเนี้ยก็คือนอนแบบตื่นเช้า
ค่ะ
นอนดึกตีสอง
อืม ค่ะ
นอนตีสองตื่น6:30 7:00ทุกเช้าเลย
อืม
แล้วระหว่างวันไม่นอนเลยแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรด้วยนะ
อืม อืม ก็แข็งแรงไง
ทำไมมันไม่ง่วงไม่อะไรมั่งเลยวันนี้ฉันก็งงๆกับตัวเองอยู่เนี่ย
<laughs> อยากให้ง่วงใช่ไหม
ฉันอยากให้ง่วงบ้าง
<laughs> ไม่ง่วง ก็ทานเบต้ากลูแคนไง ทานแล้วมันก็แข็งแรง สุขภาพ ร่างกาย
นะคะเขา <laughs> กินไอ้เนี่ยถั่วอัลมอนด์
ไม่เป็นไร แล้วดื่มน้ำไปก่อน เดี๋ยวหนูพูดถึงประเด็นก่อน วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะพูดคุยกันนะคะว่า ถ้าเรานะคะ พาแฟนไปตรวจสุขภาพ
กำลังจะแต่งงานต้องตรวจโรคอะไรบ้าง
กำลังจะแต่งงาน กำลังจะตรวจแต่งงานเนี่ยต้องตรวจโรคว่าหนึ่งนะคะ แล้วสองเนี่ยถ้าตรวจแล้วเนี่ยเจอโรคร้าย คุณจะทำยังไง แต่งหรือไม่แต่ง เพราะอะไรเราส่งมาบอกด้วยนะคะ 424 7276 เมื่อกี้หนูตอบไปละด้านหน้าว่าหนูจะทำยังไง
แต่ง
เดี๋ยวหนูบอกอีกเบรกสอง
เอาเดี๋ยวบอกเบรกสองเดี๋ยวพี่ว่าก็จะบอกเบรกสองเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
วันนี้หมอยงมานะคะคุณหมอเพิ่มศักดิ์เอี่ยมจำรัดและวันนี้เภสัชกรอัศวินและก็พี่สุรินทร์มาด้วย
ใช
แล้วคุณจะรับทราบเลยนะคะว่าที่มาของหลงหลงเนี่ยมันมายังไง
่ ค่ะ
และพี่บอกแล้วว่ามีผู้นำระดับประเทศนะคะจะบอกให้ที่ว่าดื่มหลงหลง
อืม ค่ะ ดื่มอยู่ ใช่อืม
ดื่มอยู่ค่ะเพราะว่าพี่เห็นกระตาแล้วก็มีหลักฐานยืนยันมีรูปถงรูปถ่ายมีอะไรต่ออะไรทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะนะคะ
แต่ว่าเอาออกมาโฆษณาไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวเขาโดนก็มา
เพราะว่าค่าตัวนี้50 ล้านแน่นอนพ
โอ้โห
รีเซนเตอร์คนนี้
งั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะมาบวกกับค่าสินค้า เพราะฉะนั้นเอาราคาสินค้าราคาถูกแบบนี้แหละดีแล้ว แต่เอาคุณภาพต้องบอกนะคะ
เออ
แล้ววันนี้คุณจะได้รู้ว่าทำไมวันนี้เนี่ยหลงหลงถึงประสบความสำเร็จที่มาเขาเนี่ยเกิดจากอะไรแล้ววัตถุดิบเนี่ยมันดีขนาดไหนนะคะในช่วงเบรกที่
แน่นอน
4 หรือเบรกที่ 3 เนาะ
เบรกสี่เบรกสี่ค่ะ
เบรก4 ป่ะ เบรก4 เนาะโอเค
แล้วก็วันนี้นะคะใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะคุณหมอยงมาแน่นอนนะคะมานั่งแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะถามด้วยทำไมต้องตรวจสุขภาพต้องตรวจเนี่ยโรคอะไรโรคอะไรที่น่ากลัวในช่วงก่อนแต่งงานกันอะไรเงี้ย
ก่อนแต่งงานต้องตรวจนะคะแล้วก็แต่งงานไปแล้วก็ต้องตรวจด้วยวันนี้ใครมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเป็นข้อสงสัยวันนี้รายการแน่นมากๆแต่ที่แน่ๆนะคะหน้าขาวมากไหมล่ะ
ค่ะ อืม โอ้โห ค่ะ อือหือ
มีแต่คนบอกว่าวันนี้หน้าขาวมากอ่ะ
ขาว
ฮะ
ขาว
ขาวไหม
ขาวกว่าเมื่อวานอีกนะคือเมื่อวานมันก็ขาวแล้วอะคุณแม่นึกออกไหมจนไม่รู้จะบอกว่ามันขาวแบบยังไงแล้วอะ
เอาอย่างนี้
เออ
คือนะตอนนี้เนี่ยพี่อ้วนเนี่ยคือใช้รีเทิร์นสวยขโมยซีนกับผสมกับ
ขาวมาก
Expressway เลย
ๆจ้ะ
เพราะว่าตัวรีเทิร์นสวยขโมยซีนตัวนี้กระจ่างใสไวเวอร์มากๆ
ค่ะ
ตัวนี้มี B ไว้นะคะตัว B ไว้เนี่ยกระจ่างใสได้แม้กระทั่งกรรมพันธุ์คุณเป็นคนผิวดำนะคะแล้วก็ตรงไหนที่เป็นกระฝ้าจุดด่างดำมันจะลดลง2เท่าตัวเลยทีเดียว
ค่ะนะคะ ค่ะ
นะคะ
นอกจาก B ไว้แล้วก็ยังมีอัลฟาอาร์บูติน A บวก
ตัว A บวกนะคะมันจะเปรียบเสมือนกระดาษหนังสือพิมพ์กับกระดาษ magazine ขาวๆกับสีขาวมอมอกับสีขาวจั๊ว
ค่ะ
นะคะ A บวกเนี่ยมันจะกลายเป็นสีขาวจั๊วแบบนั้นเลยแล้วก็ตัว
อืม
A บวกนะคะตัว A บวกกับตัว
ค่ะ
B ไว้ตัวเนี้ยพอทาเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บอกว่า นับถอยหลังรอวันแห่งความกระจ่างใสแล้วก็สวยได้เลย
ค่ะ
นะคะสวยขโมยซีนแต่ว่าไอ้ที่พี่บอกไปนะคะว่าพี่ใช้สู้คู่กับ
อืม
Expressway
ค่ะ
ตอนนี้ไอ้ตัว Return Expressway นะคะมันเป็นสีขวดสีขาวเล็กๆนะคะไม่น่าจะไม่ได้หยิบออกมาแต่พี่จะบอกว่า
อ่า ค่ะ
ข้างในนั้นน่ะขวดมันเล็กก็จริงมี8มิลลิกรัม8กรัมก็จริง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าคุณสมบัติจะไม่ใช่8กรัมนะครับ
โอ้โห
ไอ้ขวดเล็กๆขวดนี้ถ้าไปทำครีมหน้าขาวทั่วไปได้ 200กระปุกเลยนะ
เนี่ย คือคุณภาพเข้มข้นมากอ่ะ
ตัวนี้มันจะเป็นสีขาวนะคะ
อืม ค่ะ
ของกลีบดอกไม้
ห้าชนิดค่ะ
5ชนิด ไม่ว่าจะเป็นดอกฮอปนะคะดอกชบาฮาวายกุหลาบขาวบัวขาวดอกคัตลียา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ดอกอะไรนะ
โอ้โหอันเนี้ยหนูจำไม่ได้
ครบแล้วเนาะ 5ตัว
<laughs> ค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเราสกัดเอาสารสีขาวของกลีบดอกไม้มาใส่ลงไปใน
ค่ะ
Expressway
อืม
ถ้าถามว่า Expressway ขวดละ8กรัมนะแพงไหม
ค่ะ ค่ะ
1,990 นะคะถ้าถามว่าแพงไหม
อืม
ถ้าเกิดว่า8กรัมนะทุกคนจะเข้าใจว่าแพง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าคุณภาพอะพี่บอกว่า8กรัมเท่ากับคุณใช้ครีม200กระปุกอะ
ค่ะ
8กรัมแล้ววิธีการใช้เนี่ยคุณจะหยด1หยดเพียง1หยดเท่านั้น
อืม
นะคะทาผสมกับสวยขโมยซีนแล้วก็
ค่ะ
ผิวหน้ามันจะผุดผ่องเป็นยองใยกระจ่างใสขนาดนี้
ค่ะ
แล้วพี่บอกว่าอย่าง Expressway เนี่ยชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันขึ้นทางด่
ค่ะ ทางด่วนมาสวยเลยอืมใช่
วนมาสวยเลยนะตัวนี้ ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณใช้ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าโอ้
กระจ่างจั๊วมาก
คุณภาพ 8 กรัมนี่มันแบบว่ามากมายซะเหลือเกินคือเทียบกับเคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าในห้างได้เลยอะ
อ้าว ก็
มากกว่าด้วยนะหนูว่า
แล้วหลายคนก็บอกว่าพี่แล้วพี่อ้วนแบบว่าเคยพูดใช่ไหมว่า
อ๋อ ค่ะ
ตัวสวยขโมยซีนน่ะไม่ควรจะใช้กับ Expressway ใช่
เออเหรอคะ อืม
ผู้ชายนี่ห้ามใช้เพราะว่ามันจะหน้าจะขาวจั๊วเป็นกระเทยเลยนะ
แต่วันนี้หนูสงสัยมากเลยคุณหมอต้องมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาใช่ไหมเนี่ย
เออ มาด้วย
ทำไมหน้าขาวจังเลยวันนี้คุณหมอดูขาวผิดปกติอะทุกทีก็ขาวแล้วแต่วันนี้แบบหน้าใสมากแล้วก็ไปทำอะไรมาสักอย่างเนี่ยต้องถามเนี่ยสงสัยเนี่ยนั่งดูอยู่เอ๊ะไปทำอะไรมาผิวหน้าแบบหรือว่าคุณแม่ผสมสูตรนี้ให้ใช้อยู่
ไม่ใช่
ขาวมาก
เขาขาวของเขาเอง
เราว่านี่ใสมากนะ
เขาใช้คลีโอพัตรา CEF
โอ้วันนี้แบบว่าหน้าแบบโอ้โหออร่ามากๆคือทุกวันก็โอเคนะแต่วันนี้เนี่ยแบบ
เออ
ขาวเป็นพิเศษดูดีเป็นพิเศษ
ดูดีดูดีอ่ะสวยขโมยซีนนะคะผสมกับ
อ่ะ
Expressway นะคะทำให้หน้าขาวใสมากๆนะคะใครอยากได้รีบเลยนะคะตัวนี้
ค่ะ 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 ราคาพิเศษเพียง 2,000 บาทด้วย
อ้าวแล้วก็วันนี้พี่จะบอกให้นะว่าวันนี้สินค้ามาแล้ว2ตัว
นะ นะ
นะคะ
อะไรคะ
จองเลยนะคะจองเลยสินค้า return ทั้งหมดนี้จองเลยนะคะตัวแรกมาแล้วคือตัว
ตัวไหนเอ่ย
รักษาบำรุงสายตา
อ๋อ
มาแล้วแน่นอน 100% และอีกตัวนึงก็คือตัวกระดูก
ค่ะ ค่ะ
นะคะคือกินแล้วเนี่ยตัวนี้ข้อต่อกระดูกมันจะไม่ทรุดลงมามันจะสร้างกระดูกอ่อนแล้วก็สร้างคอลลาเจนนะ
น้ำตามข้อกระดูกต่างๆเนาะ
ใช่แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้กระดูกไม่ทรุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลดอัตราเสี่ยงของการเป็นกระดูกทับเส้นหลังโค้งงอได้กระดูกพรุนได้ถ้าเกิดกินแต่เด็กเนี่ยเด็กจะสูงกระดูกจะยืดขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืมอืมค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับมันเหมือนกับแบบว่าเก็บแคลเซียมเก็บมวลกระดูกตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะวันละ 1 เม็ดแต่ว่าถ้าเป็นสำหรับคนแก่เนี่ยนะคะมันจะป้องกันหลังค่อม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อาการหลังทรุดได้
อืมกระดูกที่มันทรุดตัวลงเนาะอ๋อ
ใช่ แล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ยมันช่วยลดอาการปวดเกาปวดตามข้อด้วยนะตัวเนี้ย
โอ้นี่ดี
มาแล้วแน่นอนนะคะแล้วก็
ค่ะ ราคาเป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก2ตัว
อ๋ออ่า
พรุ่งนี้จะเป็นตัวล้างตับล้างลำไส้แล้ว ล้างตับล้างเส้นเลือดแล้วก็ล้างไต
ค่ะ
มาแน่นอนนะคะตัวนี้มาแน่นอนแล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นตัวกินแล้วเนี่ยป้องกันผมร่วง
อืม ค่ะ อืม
ทำให้ผมที่ร่วงนะงอกเงยขึ้นมา
ค่ะ
แล้วพอกินเป็นประจำเสร็จปุ๊บไอ้ผมที่มันเคยงอกนะเอากินไปเรื่อยๆผมที่เคยงอกพอมันงอกขึ้นมามันจะเริ่มเป็นเถา
ค่ะ
แล้วก็พอมันงอกขึ้นมาเต็มที่กินไปสักระยะหนึ่งมันจะกลายเป็นผมดำตัวเนี้ย
สีดำอืม
แล้วก็ตัวรักษาผมร่วงนะคะ
ค่ะ
จะบอกเลยว่า 70-80% นะคะในประเทศไทยกินแล้วเซ็กเสื่อม
ค่ะ
แต่กินแล้วเซ็กเสื่อมแต่ตัวนี้ไม่มีสารตัวนั้นนะคะแต่ว่ามัน
ฮะ อ๋อ
เป็นเทคนิคนะคะแล้วก็วิธีการผสมผสาน
ค่ะ เห็นบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่ล้ำมากเนาะอืม
นวัตกรรมใช่แล้วมันมี hidden นะคะ
ค่ะอืม
ที่คุณหมอเพิ่มศักดิ์ซ่อนเอาไว้ในนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ว่ากินแล้วผมขึ้นเยอะมากหนามากดกขึ้นมาเยอะมากแต่ในขณะเดียวกันเรื่องเซ็กนะคะยังเต็มที่อยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตัวนี้มาแล้วแน่นอน
อ่ะสั่งซื้อหรือว่าสั่งจองตอนนี้ได้เลยเนาะ
ตามศูนย์รีเทิร์นทั่วประเทศไทยนะคะราคากล่อง
นะคะ
1,990 3 กล่อง 5,000 คุณคละกันได้
อืม อ๋อ โอเคนะคะ มีคนถามมาแล้ว ตอนแรกเอ๊ะ1,990นึกว่า 3 กล่อง 5,500 บาท
อ่ะคิด 5,000 พอ
ไม่เลย 5,000 เลยนะ
สวนยางเขากำลังม็อบปะทุสวนยางกันอยู่นะคะซีเรียกำลังยิงกันอยู่ 3 กล่อง
โอเค
5,000 พอค่ะ
5,000 นะ โอเคอะแต่ของคุณภาพมากๆนะคะ บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยรอมาก ยิ่งตัวล้างตับนะ หนูอยากกิน
โอ้โหล้างตับดีๆมากล้างตับกระดูกแล้วก็สายตาเหมือนพี่เนี่ยลองสังเกตดูว่า2
เออ
เดือน 3 เดือนที่แล้วพี่จะใส่แว่นตาตลอดเลย
ค่ะ
เพราะว่าสายตาบอกเลยนะว่า
สู้แสงไม่ไหวด้วย
มันเจอแสงวันหนึ่งประมาณ
อืม
8-9 ชั่วโมงใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้สายตามันต้องมันย่อมเสื่อมสลายเพราะว่าอายุก็เกือบ 40แล้วเงี้ย
ค่ะ อืม อืมใช่ไหมนึกว่า30
ใช่ไหม ฮะ
นึกว่า30
<laughs> อ่ะนะคะไอ้ผลิตภัณฑ์4ตัวนี้มาแน่นอนจับจองได้ตามสูตรรีเทิร์นแล้วก็บอกเลยว่าช้าช้าก็คุณก็มีสิทธิ์รอล็อตหน้า
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเชื่อว่าอยากหมดครึ่งหนึ่งแน่นอน
ค่ะ
วันจันทร์วันอังคารเนี่ย
นะคะ
หมดครึ่งหนึ่งแน่นอน
แล้วก็หนูขอขอบคุณสำหรับยาน้ำสตรีนะคะแล้วก็
ทำไมคะ
รีเทิร์นน้องสาวด้วย
เออ
นะคะ แล้วก็หลง
เออ
คือบอกว่าวันนี้เนี่ยไปตรวจ HPV
อืม
คือเพื่อนชวนไปตรวจวันนี้วันเกิดเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยอะไรให้ตัวเองวันเกิดหนูเดี๋ยวไปขอพรคุณแม่
เออ มันเกิดใคร อ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกให้ไปตรวจสุขภาพกัน
เออ
เลยนัดคุณหมอที่เป็นผู้หญิง
เออ
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวสะพานควายก็เลยไปตรวจ
ค่ะ
คุณหมอบอกโอ้โหผลตรวจดีมากขนาดทำแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนฉายรังสีเขาบอกว่าถ้าท้องอยู่ทำโปรแกรมนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะหนูไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอาจจะทางวิทยาศาสตร์ไอ้เขาเรียกอะไรทางการแพทย์แต่ว่าผลออกมาดีมาก
อืม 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 อืม
คุณหมอชมว่าสวยด้วยนะ
ข้างในอ่ะมันแดง
<laughs> พูดแล้วก็เขินหนูก็เลยบอกว่าโอ๊ยตายแล้วหนูต้องขอบคุณยาน้ำสตรีนะ
อ่ะ ก็รีเทิร์นน้องสาว
เฮ้ยมันช่วยได้จริงแล้วคือผลมันแบบโอเคมากคือมันไม่มีแบบเขาเรียกอะไรอะมะเร็ง
ไม่มี ไม่มีถุงน้ำไม่มีอะไรตอนเลย
ไม่มีอะไรตรงเนี้ยเลยคุณหมอยังแบบ โอเคดูแลดีมากหมอบอกงี้ไหม
อ่ะตัวนี้ดีกว่า
หนูก็บอก
ยาสตรีรีเทิร์นหรือว่ารีเทิร์น OIF ส่วนนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อยากให้ผู้หญิงทุกคนกินนะครับเพราะว่าผู้หญิงที่มีเอสโตรเจนตามธรรมชาติอาการต่างๆเหล่านี้มันจะไม่ค่อยมีหรือว่าบางคนไม่มีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องคลอดหลวมนะคะ
ค่ะ ใช่ นะคะ ค่ะ
เหม็นอับชื้น
อืม
นะคะมีอากาศในช่องคลอดแล้วก็
ตกขาวบ่อยๆนะคะสี
ไม่กระชับแห้ง
ไม่กระชับสีของประจำเดือนนะคะมีสีดำคล้ำ
อืม
นะคะพวกนี้เนี่ยต้องกินเลยแล้วก็ฮอร์โมนที่แบบหลายคนมีอารมณ์ที่หงุดหงิดนะคะโดยที่ไม่ทราบสาเหตุร้อนๆหนาวๆตัวเองเนี่ยเริ่มเข้าวัยทองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกินเลยนะคะยาน้ำสตรีมันจะไปทำให้ฮอร์โมนเนี่ยมันเสถียรหรือว่าคงที่ทำให้เราไม่มีอาการแบบนั้น
อ่า นะคะกลิ่นปากกลิ่นตัวลดลงแน่นอนนะคะลดอาการผมร่วงแล้วก็หน้าอกจะฟูใหญ่กระชับตึงขึ้นมาเลยนะตัวเนี้ย
อืม ค่ะ เนี่ย อืมค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงที่มีเอสโตรเจนก็คือผู้หญิงที่มีสรีระแห่งความเป็นผู้หญิงแบบสวยๆไง
ค่ะ
นะคะผู้ชายกินยังขึ้นเลย
อืม <chuckles>
จริงๆ
โอ้ยวันนี้ไม่โชว์รูปเลยนะ
ไม่โชว์
เนี่ยใช่เซ
<laughs> หน้าอกเนี่ยใหญ่สวยเต่งตั้งตึงขึ้นมาแล้วก็ผิวพรรณดีด้วยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเห็นผลในระยะเวลาสั้นๆเลยนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะโอ้ย2
ยาสตรีตัวนี้
ช้อนโต๊ะก่อนนอนแป๊บเดียวอ่ะการันตีเลยว่ากินเสร็จแล้วไปตรวจเลยเรื่องของ HPV อยากให้ไปตรวจ
ทั่วประเทศไทยนะคะอีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะ
นะคะ อ่ะ ค่ะ
อันนี้เจ้าของผลิตภัณฑ์มาเองนะคะคาเวียน่า
โอ้
ใครอยากกระจ่างใสไวเวอร์นะคะ
ย
สวยขโมยเสร็จแล้วก็กินคาเวน่าตัวนี้เพราะว่า
ค่ะ
คาเวน่าตัวนี้นะคะมันจะอุดมไปด้วยวิตามินบำรุงผิวต่างๆมากมายแล้วก็
ค่ะ
เป็นวิตามินซึ่งมีอิทธิพลในการลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำแม้กระทั่งฝ้าถาวรฝ้าฮอร์โมนกระลึกหรือว่าฝ้าที่เป็นมานานๆตัวนี้
ค่ะ อืม ใช่แล้วนะคะก็คุณหมอบอกคัดสรรเลยนะคะในเรื่องของวัตถุดิบหรือว่าส่วนประกอบต่างๆที่กินแล้วเห็นผลชัดเจนแล้วก็ระยะยาวกินได้ต่อเนื่องนะคะมีหนึ่งเลยทับทิม
แน่นอน ทับทิมนี่เป็น antioxidant นะคะกินแล้วไม่แก่แต่ว่าถ้าเกิดไปกินทับทิมเป็นลูกๆเนี่ยบางทีมันอาจจะมีปัญหากับโรคเลือดได้ตัวนี้เป็นทับทิมสกัดคุณกิน1เม็ดเหมือนคุณกินทับทิม4ลูกเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่แล้วนะคะนอกเหนือจากทับทิมก็ยังมีอัลฟาฟา
ตัวนี้ก็ทำให้กระจ่างใสแน่นอนนะคะหญ้าอัลฟาฟานะคะ
ค่ะคอลลาเจนค่ะคุณแม่
คอลลาเจนก็เต่งตึงกระจ่างใสนะคะแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ
ค่ะ
ให้เต่งตึงซ่อมแซมอีลาสตินด้วย
เปลือกสนฝรั่งเศส
ลดกระฝ้าจุดด่างดำอย่างน่าอัศจรรย์
ค่ะนะคะวิตามินอ e ค่ะ
วิตามินอ e ลดริ้วรอยนะคะ
ค่ะวิตามินซี
เปล่งปลั่งกระจ่างใส
แล้วก็มีอะไรถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองก็ทำให้ผิวยืดหยุ่น
ค่ะ
มีตังกุยนะคะแล้วก็ยังมีมากมายหลายอย่างที่เราซ่อนเอาไว้ข้างใน
อืม ค่ะ
พี่บอกเลยนะคะว่าคุณสมบัติที่ว่ามันกินแล้วเนี่ยมันทำไมเหนือกว่าวิตามินต่างๆหรือว่า
ค่ะ อืม
ingredient ต่างๆที่อยู่ข้างกล่องตัวนี้พี่บอกว่ามันมีเคล็ดลับมันมีความลับนะคะที่เราซ่อนไว้ในคาเวน่าตัวนี้เพราะว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าถ้าไม่มีความลับแต่พี่บอกว่าคาเวน่าคงไม่ขายดีในขนาดนี้เพราะว่า
ค่ะ
ตัวนี้ออกมาแบบไม่มีคู่แข่งนะคะคือผิวเนื้อผิวตัวมันจะเรียบเนียนกระจ่างใสนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วผิวหน้าเนี่ยกระฝ้าจุดด่างดำตามผิวหน้ามันจะลดลงชัดเจน
อืม ค่ะ นะอ่ะใคร
ตัวนี้ แล้วก็ลดลงอย่างเป็นไปได้ด้วยนะคะ
จ้ะ อืม
ไม่ว่าฝ้าฮอร์โมนฝ้าถาวร
ค่ะ ค่ะ
ฝ้าที่เป็นมา 20-30 ปีคุณลองกินดูถ้ากินเพื่อป้องกันวันละ1เม็ดถ้ากินเพื่อลดเลือนรักษานี่ก็เช้าเม็ดเย็นเม็ด
ค่ะ อืม เพื่อรักษาอืม ค่ะ
แต่ตอนพี่กินนะเช้า 2เย็น 2
เช้าสองเย็นสองใช่ช่วงแรกกินอย่างนี้ก่อนดีกว่าเช้าสองเย็นสองเพราะว่าพอทานไปเซตหนึ่งของคุณเนี่ยคุณก็กล่องหนึ่งก็ได้อะคุณก็จะแบบลดจำนวนเองเพราะมันเห็นผลชัดเจน
โทรไปสอบถามได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ
อืม ค่ะ 026921973-5 นะคะ ส่วนเบอร์มือถือค่ะ 080 554 4416-7 091 301 5301 นะคะ และอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ 086 722 4813 แต่ช่วงหน้าค่ะต้องถามแน่นอนว่าหมอไปทำอะไรมา หน้าใสมากหรือว่าไปแอบล้างตับล้างหลอดเลือดหรือเปล่า
ไม่รู้
ต้องถามเองเดี๋ยวนะ ช่วงหน้ากลับมาดีกว่าค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ คุณหมอเข้าเบรกหน้าเลยเนาะ
เข้าเลย
Club Love.